สวัสดีครับ มาพบกับบ้านชวกรไก่แจ้แล้วครับผม มื้อนี้ มี FC ของบ้านชวกร ถามผมมาเนาะครับว่าบ้านชวกรเลี้ยงไก่หลายๆสีเนี่ย เลี้ยงไก่หลายสีเลี้ยงไก่หลายสายพันธุ์เลี้ยงไก่หลายโตเนี่ย สีสิเพี้ยนบ่ มีสีเพี้ยนจักเที่ยบ่หรือว่ามีวิธีแบบใด ที่ป้องกันบ่ให้สีเพี้ยน หรือป้องกันบ่ให้ไก่ มันผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ ผมก็มีวิธีป้องกันอิหยังหรอกครับ เพียงแต่ว่า ผมยึดถือคำว่ามาตรฐาน คือ แบบใด ตามผมมาเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า แบบใดที่ บ้านชวกรกำลังเฮ็ดอยู่ตามผมมาครับผม เอ้าตกใจ
<laughs> คือบอกให้ตามมาก็ตามมา
นี่ครับผม นี่เป็นคอนโดของน้องเขา นี่เป็นคอนโดของน้องไก่ คอนโดของน้องไก่ มันอาจจะ
มันเข้าหากันได้ไหมคะแบบนี้
ถามว่าเขาหากันได้บ่ ตัวผู้กับตัวแม่บ่ครับ เขาหากันได้บ่หรือจังไดครับ หรือว่า
ไม่แบบกรงอื่นอะ
กรงอื่นเขาหากันบ่ได้ครับ ผมเพราะว่ามันมีแบบกรงมีแนวกั้นครับผมนี่ครับ
อ๋อ
กั้นไว้ครับผมบ่สามารถเข้าหากันได้ สมมติเหมือนกรงนี่เป็นสีขาวหางดำ สีขาวหางดำ ประกอบเช่น ตัวพอ นี่ครับตัวพอ ว่าแม่นลูกเขาได้ครับ นี่ครับพ่อเขา นี่ครับตัวพ่อเขา นี่ครับตัวพ่อ หน้ารอๆบ่ได้ปล่อยแล้วครับ นี่คือพ่อพันธุ์หลักครับผม
อืม
นี่สุดขาวหางดำ ขาวหางดำผมที่เลี้ยงก็คือ นี่กรงหนึ่งนี่กรงสอง ก็คือกั้นไว้เลยครับกั้นไว้ว่าสามารถที่จะเข้าหากันได้ แต่ถามว่ากรงคอนโดเป็นหยังคือเก่าแท้ก็คือว่า เลี้ยงมาโดนแล้วครับ มันก็ต้องมีสภาพเก่าแดงหน่อยเนาะ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวเข้าหากันได้อีกบ่ สีขาวก็บ่สามารถเข้าหากันได้อีกมันมีแนวกันอีกครับนี่ครับแนวกัน
อืม
ผมจะกันไว้ทุกซ่องเลยครับ อันนี้กับมินิโคชินครับมินิโคชิน มินิโคชินครับผมนี่มินิโคชินครับ อันนี้มินิโคชินครับ มินิโคชินครับผม มินิโคชินครับ นะ แล้วก็มาเบิ่งอีกคอกต่อไปครับผม คอกต่อไป เป็นสีดอกหมากครับผม สีดอกหมากก็บ่สามารถเข้าหากันได้ครับผมเพราะว่ามันมีตะแกรง มีตะแกรงกั้นมีแนวกั้นครับผม อันนี้มันจะกั้นสองสั้นนะครับอันนี้มันจะกั้นสองสั้นมาเบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้คือสั้นแรกครับผมอันนี้คือสั้นแรกครับผมนี่สั้นแรก อันนี้คือตู้แรกนะครับนี่ครับตู้สองตู้สองก็มีแนวกั้นอีกครับ นี่ครับ มันคนละอันนะครับมันคนละอัน ไหนจะหาว่าผมจกตาผมเพชรในเบิ้งก็ได้ครับผม มันคนละสั้นนะครับ อย่าครับนี่ครับเห็นไหมครับ เอาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับมันคนละสั้นครับผมนี่ครับนี่สั้นหนึ่งนี่สั้นหนึ่งครับผม
อืมค่ะ
มันคนละสั้นนะครับ คือตู้คอนโดนี่ตู้คอนโดนี่มันสิมีสองแบบครับมีตู้คอนโดเดียวกับตู้คอนโดคู่ส่วนตัวนี้มันเป็นตู้คอนโดเดียว ส่วนตัวนี้มันเป็นตู้คอนโดคู่
อืม
แล้วเบิ่งอีกสีต่อมาครับผม สีต่อมาคือสีปลาเหลือง สีปลาเหลืองครับผมสีปลาเหลืองก็มีแนวกันสองข้างคือกันครับผมนี่ครับผม สีปลาเหลืองครับผมตัวแม่กับปลาเหลืองตัวผู้กับปลาเหลืองครับผม ผมบ่เอาตัวอื่นเข้ามาปนนะครับ มาเบิ่งสีต่อมาครับผม สีต่อมาคือสีเทาล้วนครับผมสีเทาล้วนหมายคือสีเทาควันบุหรี่นะครับ นี่ครับผมสีเทาล้วนกับตัวผู้กับสีเทาตัวแม่กับสีเทาแต่ว่าอาจสภาพคอกมันอาจจะสกปรกแหน่หน่อยเพราะว่า ผมเพิ่งทำความสะอาดไปวาง อาทิตย์ก่อนนี่ครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งผมจะทำความสะอาดอยู่เที่ยหนึ่งเพื่อความสะอาดของน้องเขานะครับเนาะ มาเบิ่งอีกสีต่อมาครับผม สีต่อมาคือสีหิมะแดงหิมะแดงหรือว่าท้องหางขาว นี่ครับผมมันก็มีแนวกั้นเหมือนกันครับผมมีแนวกั้นเหมือนกัน สีต่อมาก็คือสี ท้องหางดำนะครับ ท้องหางดำนี่ครับผมท้องหางดำ แล้วก็ถามว่าการดูแลการรักษาของบ้านชวกรเนี่ย มีแนวทางไหนที่สิรักษาแบบบ่ให้ไก่มันข้ามสีเพี้ยนได้บ่ คือคันผมมาเปิดให้เบิ่งจั่งซี้ก็สิหาว่าผมจกตา หาผมจกตานะครับหาผมว่าเอ้ย เพิ่งเอามาใส่ตอนก่อนที่ถ่ายคลิปหรือเปล่า ก็คือเดี๋ยวผมสิมาให้เบิ่งว่า วิธีการที่ผมการันตีว่าฟาร์มผมนี่ คือมั่นใจว่าไก่ที่สิบ่ข้ามสี มันเป็นแบบใดก็คือ ทุกสีที่ผมปล่อยลงเนี่ยมันสิย่างเป็นคู่ไผคู่มันเลยครับ แต่ว่าตัวใดที่มันดื้อๆแหน่หน่อยตัวใดที่มันเก่งๆแหน่หน่อยก็คือว่า เป็นนักเลงประจำหมู่บ้านนะครับ คือผมสิจับไปขังซุ่มไว้
นักเรียนประจำหมู่บ้าน อืม
แต่ตัวใดที่มันบ่เก่งคือว่าตัวใดที่มันแบบ บ่ดื้อครับบ่ดื้อ ผมก็สิ เอาไป ปล่อยแยกเลยครับ อย่างเช่น ใน ชุดพวกนี้ดื้อหมดครับ อย่างเช่นชุดนี้ครับผมชุดนี้ครับผมปลาเหลืองนี่ครับ <coughs> ปลาเหลืองนี่ผมสิปล่อยลงขาเบิ่งนะครับ ผมปล่อยลงปุ๊บมันสิย่างไปเป็นคู่ของมันเลยครับ ต่อมานะครับ เขาจะหาผมโอ้ยจกตาหรือเปล่า หลอกๆเดี๋ยวผมจะปล่อยเบญจรงค์ลงพร้อมครับผมจะเอาเบญจรงค์ปล่อยลงพร้อม ผมจะปล่อยเบญจรงค์ลงพร้อมแล้วก็ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปขังทุกตัวผมจะปล่อยออกมาทุกตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปให้เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ว่า มันจริงบ่ที่ไก่บ้านชาวก่อนนี่ที่บอกว่าย่างกันเป็นคู่ไผคู่มันแล้วก็สีก็สีบ่เพื่อนเดี๋ยวผมจะปล่อยเบญจรงค์กันครับ ผมขออนุญาตปล่อยไก่แล้วครับ
ยังไงปล่อยไก่อีกแล้ว <laughs>
ปล่อยไก่ลงเดินเล่นนะครับบ่แม่นว่าปล่อยไก่ขายครับผม
อันนี้ขี้ดื้อใช่ไหมคะ
อันนี้มันขี้ดื้อครับมันตีงูครับ เห็นไหมครับ มันจะไปเป็นสุดไปสุดมันเลยครับเห็นไหมครับ ผมไม่ได้จกตาเลยครับ แต่ว่าซุ่มไหนอยู่ในกลุ่มอยู่ในข้อครับซุ่มนั้นดื้อครับผม
นี่นะคะ น้องจะไปเป็นครอบครัวค่ะ ไม่ยุ่งกับครอบครัวคนอื่นนะคะ นี่ ครอบครัวใครครอบครัวมันค่ะ เดินกันเป็นครอบครัวค่ะ นี่นะคะ ไม่มีการนอกใจกันแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องๆนี่ขี้ดื้อค่ะ ชอบไปตีหมู่นะคะ นักเลงนิดนึงก็เลยต้อง จับไว้อย่างนี้ค่ะ พาออกไปเดินไม่ได้ค่ะ ถ้าออกเดินเนี่ยตีกันแน่นอนค่ะ ไม่รู้ว่าน้องเป็นไก่แจ้หรือไก่ชนนะคะเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ น้องก็ไม่เข้าหากันค่ะ ขนาดเอาลงมาพร้อมกันนะคะ น้องยังแยกของใครคู่ใครคู่มันค่ะ นี่นะคะ
มาเบิ่งเลยครับบรรยากาศ เดี๋ยวให้ แอดมินผมพายางมานะครับ ว่าไก่แต่ละคู่มันไปจังไดครับผม
นี่นะคะอันนี้ดอกหมากค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็สีป่าเหลืองค่ะ เดินเป็นคู่ใครคู่มันนี่สีขาวอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นักเลงค่ะ ต้องขังซุ่มไว้ค่ะ นี่นะคะ หิมะแดงค่ะจะอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ เบญจรงค์หุ่มมาไกลหมู่หน่อยค่ะ อันนี้ชอบหากินไกลค่ะ พาเมียมาหากินไกลๆ นี่นะคะ น้องจะเดินกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศของ บ้านชวกรนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ด้วยกันเป็นคู่เป็นคู่นะคะ เวลาจับน้องออกมาเดินเล่น น้องก็จะเดินเป็นคู่ใครคู่มันอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีการปนกันแน่นอนนะคะ ดูนะคะ ไม่มีการปนสีกันแน่นอนค่ะ ถ้าน้องตัวไหน เริ่มใกล้กันนะคะ น้องก็จะเดินออกไปเองค่ะ เพราะน้องไม่เก่งน้องก็ไม่อยากตีกัน น้องก็จะเดินออกไปนะคะ นี่นะคะ เป็นกลุ่มใครกลุ่มมันเลยค่ะ
เป็นไงครับ ได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะว่าการ บริหารงานของบ้านชวกร จัดแยกสีหมวดสีจังใด สีขาว สีทองหางดำ สีเทา สีขาวหางดำ สีเบญจรงค์สีฟ้าเหลือง สีขาวหางดำ และไก่มินิโคชิน ไก่บามา แยกกันแบบใดก็คือแยกกันออกทุกกลุ่มเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดมีข้อสงสัยอิหยังเกี่ยวกับ ไก่ว่า อยากรู้ว่าการผสมพันธุ์ไก่เขาผสมแบบใดหรือมันย้านมันข้ามสายพันธุ์ข้ามสีจั่งซี้ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะลองเอาหลักสูตรของผมก็ได้ลองเอาหลักสูตรของผมนี่ ไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้ตรงที่ว่า เราต้องพยายามที่จะจับคู่เขาให้ได้ บางครั้งการที่เราเลี้ยงไก่นี่ ไม่ใช่ว่าเราสิใส่ใจแค่ว่าตื่นเช้ามาโยนข้าวเปลือกให้มันโยนหัวอาหารให้มันอย่างเดียวเด้อครับ การที่เราโยนข้าวเปลือกโยนหัวอาหารให้มันเนี่ย มันก็มีความคุ้นเคยกับ เจ้าของและอีกอย่างหนึ่ง มันก็สิ เป็นไก่ที่บ่เชื่องพอบ่เชื่องเสร็จแล้วเวลาเรามาแยกคู่แยกหยังเนี่ยเราก็ต้องเบิ่งนะครับว่า ตัวผู้เขามักไก่ตัวใดมักแบบใดแบบมักสเปกแบบใดมันไก่มันก็มีสเปกคือคนนี่เดะครับ ไก่นี่มันก็มีสเปกคือคนครับ เพราะว่าผมก็เคยสังเกตมาหลายเที่ยแล้วครับ บางเที่ยผมไปเห็นไก่งามๆนี่ ผมก็จับตัวแม่กับตัวผู้งามๆมาใส่กัน แต่มันบ่มักกันเดะครับ เพราะว่าเป็นหยังผมคือว่ามันบ่มักกันครับ เพราะว่า บางเที่ยไก่ที่เขาเจ้ามันสิมักกันเนี่ย บ่ต้องไปเลือกคู่ให้เขาก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาเลือกคู่ของเขาเอง เหมือนไก่ที่บ้านผมเนี่ยที่ผมเลี้ยงเนี่ย ผมสิเลี้ยงแบบ เป็นคู่เดียวเลยครับ เป็นคู่แบบเป็นชุดไผชุดมันไปจั่งซี้ครับ บ่มีคำว่าเอาไก่แม่ตัวนั้นมาข้ามใส่ตัวผู้ตัวนี้ เอาตัวผู้ตัวนั้นไปข้ามใส่ตัวผู้ตัวนี้ ผมรับประกันได้เลยครับบ่มีข้ามสายพันธุ์แน่นอน คันผู้ใดอยากรู้การเทคนิคการเลี้ยงไก่หรือว่าการผสมพันธุ์ไก่หรือว่าการดูแลไก่อิหยังก็ จั่งใดก็ ทักมาสอบถามผมได้ครับ ก็ทางเพจบ้านชวกรครับ ทางเพจบ้านชวกรก็ คลิปนี้ก็มีผู้ใดมีข้อสงสัยหรือว่า มีความคิดเห็นอิหยังก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ทางใต้คลิปก็ได้ครับเดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมสิมาไล่ตอบเนาะคิดเนาะ เพราะว่าคันผมตอบช้าก็อย่าว่าผมนะครับ เพราะว่าผมทำงานสองกะ ผมทำสวนยางด้วย
อืม
มื้อนี้ผมก็ว่างจากสวนยาง ผมก็ออกมาจากป่ายางเร็วผมก็ แล้วไก่ออกมาตากแดด เวลาผมมาไก่มาตากแดด ผมก็ตากอย่างนี้แหล้วครับแบ่งเป็นแยกเป็นคู่ไผคู่มัน แบ่งแยกเป็นคู่ไผคู่มันจั่งซี้แหละครับ ผมรับประกันได้ครับ ผมบอกเลยตรงรับประกันได้ครับว่า บ้านชวกรไก่แจ้นี่ ผมบ่ผสมข้ามสีแน่นอนครับ สีแฟนซีผมก็อยากเฮ็ดคือจั่งคนอื่นอยู่ครับ แต่ว่า ผม ยึดมั่นคำสัญญาที่ ผมเคยบอกเจ้าของไว้ว่า คันสีหลักยังเฮ็ดบ่ได้อะบ่ต้องคิดสิไปเฮ็ดสีแฟนซีครับผม แต่คันสีหลักยัง คันสำเร็จแล้ว สีหลักสำเร็จแล้วหมายความว่าจั่งใดก็คือขนาดสีขาว ยังพัฒนาเป็นสีขาวบ่ได้ แล้วคุณสิไปพัฒนาเป็นสีอื่นได้จั่งใด ผมยึดมั่นคำนี้มาตลอดครับ ผมขอบอกเลยครับว่าซื้อไก่จากบ้านชวกรไก่แจ้เอ้ยบ้านชวกรเนี่ยครับ ผมรับประกันเลยครับ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่เป็นคนรักษามาตรฐาน ผมสิบ่เฮ็ดสีแฟนซี ผมมักสีใด ผมเฮ็ดสีนั้น สีแฟนซีถามว่าสีแฟนซีบ้านชวกรมีบ่ มีอยู่ครับ แต่มีบ่กี่สีดอก เป็นสีแบบสีหลักๆครับผมเป็นสีหลักๆแบบสีพื้นๆนะครับ บ่แม่นแบบหลายๆเป็นลายจงลายจุดอิหยังก็ แต่ก่อนผมก็เคยเลี้ยงอยู่ ที่นี่ มันที่ผมบอกล่ะครับ ผมก็บ่สามารถที่จะรู้ว่าต้นปลายสาเหตุ ของสีหลักนั้นมันมาแต่ไส ผมก็เลย ผมก็ไปบ่ได้หรอกครับ ผมก็เลยกลับมายึดมั่นคำสัญญาที่เจ้าของเคยสัญญาใจเจ้าของไว้ว่า ต้องเฮ็ดสีที่เจ้าของมัก แล้วจงมักที่สิ่งที่เจ้าของกำลังเฮ็ด ก็คือคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ผมขอฝากคติเตือนใจสำหรับมือใหม่ไว้เนาะครับเนาะว่า อย่าไปตามเทรนด์คนอื่นหลาย แฮ่งตามเทรนด์หลายแฮ่งเจ็บหลาย มีงบน้อยเฮ็ดตามงบน้อย ไก่อะครับบ่แม่นว่าสิสวยทุกตัว ออกมาคอกหนึ่งลูกออกมา10ตัว20ตัว ไม่ใช่ว่าสิสวยเหมือนพ่อเหมือนแม่ทุกตัว บางเที่ยออกมาคอกหนึ่งคัดยังบ่ได้พอโตครับที่สวยเหมือนพ่อเหมือนแม่ ผมขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ การที่สิเล่นไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงง่าย แต่คันสิเฮ็ดไก่ตรงตามมาตรฐานตรงตามกรมปศุสัตว์เฮ็ดบ่ง่ายเด้อครับ คันผู้ใดว่า บ้านชวกรไก่แจ้เลี้ยงไก่หลายๆสีเพี้ยนบ่ ผมขอรับประกันเลยครับ คำว่าเพี้ยนผมรับประกันว่าบ่เพี้ยนแน่นอน แต่คำว่าตรงตามมาตรฐาน ผมขอรับประกันเลยว่า บ้านชวกรไก่แจ้ต้องพัฒนาอีกนะอีกหลาย ผมขอฝากไว้ให้คิดอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า อย่างที่ผมบอกอะ บ่ต้องตามเทรนด์คนอื่นครับ มีงบส่ำใดเฮ็ดส่ำนั้น มีน้อยเฮ็ดน้อย มีหลายเฮ็ดหลาย ค่อยๆพัฒนาไปครับ โลกนี้ยังอีกยาวไกลครับผม โลกไก่อะ โลกไก่หมายความว่าจั่งใดก็คือ โรคที่มันอยู่กับไก่น่ะครับ เราต้องเข้าใจมันก่อน ว่าโรคที่มากับไก่มีโรคหยังแหน่ คันคุณเข้าใจว่าโรคที่มากับไก่มีโรคหยังแหน่ แล้วคุณสิเข้าใจว่าการพัฒนาไก่มันไม่ง่ายสำหรับคนที่คิดสิเลี้ยง แต่คันคนที่คิดสิเลี้ยง ผมขอบอกตรงๆนะครับ เราต้องไปหาฟาร์มที่มาตรฐาน บ่ต้องจำเป็นต้องเป็นฟาร์มที่แบบ ยิ่งใหญ่ครับผม ขอแค่มาตรฐานก็พอแล้วครับ บ่ต้องจำเป็นต้องมาซื้อผมนะครับ บ่ต้องจำเป็นต้องมาซื้อผมก็ได้ครับผม ฟาร์มทุกฟาร์มในประเทศไทยอะมีทุกฟาร์มครับบ่ต้องจำเป็นมาซื้อผมคนเดียวก็ได้ครับผม แต่ผมการันตีเลยครับ ผมอะ มีคำตอบ และมีคำถามอยู่ในใจผมเอง ถามผมมาผมตอบได้คำถามใดที่ถามผมมาผมตอบได้ผมตอบ คำถามใดที่ถามผมมาผมตอบบ่ได้ เดี๋ยวผมก็ไปหาคำตอบมาให้แต่ผมบอกเลยครับ การเลี้ยงไก่หัวใจหลักคือการเลี้ยงไก่ก็คือลูกค้าครับ มาตรฐานต้องมาก่อน บ้านชวกรไก่แจ้ ยึดมั่นอยู่สองคำครับ ซื้อไก่ต้องได้ไก่ บ่ได้ซื้อไก่จะได้เป็ดจะได้ห่านครับผม ซื้อสีขาวต้องได้สีขาวด้วยครับ ซื้อสีต้องได้สี ซื้อขาต้องได้ขาครับผม ผมฝากไว้คิดส่ำนี้นะครับเนาะ คันผู้ใดมั่นใจบ้านชวกรไก่แจ้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ แต่คันผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ ผมขอหัวใจดวงน้อยๆให้เป็นกำลังใจให้กับผม เจ้าของบ้านชวกร ได้ทำคลิป มีความรู้ดีๆให้กับพี่กับน้อง ได้ต่อไปนะครับคันผู้ใดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งกดไลค์หนึ่งกดแชร์หนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับผมเจ้าของบ้านชวกร ต่อไปจะได้ทำคลิปใหม่ๆไว้ด้วยครับแต่ก็อย่าลืมอีกข้อหนึงนะครับ อีกข้อหนึงอย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ้านชวกร คลิปนี้ผมขอฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณครับ